บรรลุอรหันต์โดยละมัญญนะหกชนิด ภิกขุทั้งหลาย บุคคลไม่ละธรรมทั้งหลายหกอย่างแล้ว เป็นผู้ไม่ควรเพื่อจะทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล ธรรมหกอย่างเหล่าไหนเล่า หกอย่างคือ มานะ คือถือตัว โอมานะ คือแกล้งลดตัว อติมานะ คือยกตัว อธิมานะ คือถือตัวจัด ถัมภะ คือหัวดื้อ อตินิปาตะ คือสำคัญตัวเองว่าเลว ภิกขุทั้งหลาย บุคคลไม่ละธรรมทั้งหลายหกอย่างเหล่านี้แล้ว เป็นผู้ไม่ควรเพื่อจะทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลละธรรมทั้งหลายหกอย่างแล้ว เป็นผู้ควรเพื่อจะทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล ธรรมหกอย่างเหล่าไหนเล่า หกอย่างคือ มานะ โอมานะ อติมานะ อธิมานะ ถัมภะ อตินิปาตะ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลละธรรมทั้งหลายหกอย่างเหล่านี้แล้ว เป็นผู้ควรเพื่อจะทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผลแล ขั้นตอนอันจำกัดแห่งปัจจัยของการละกาม รูป อรูปราคะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นหนอ เป็นผู้มีมิตรชั่ว มีสหายชั่ว มีเพื่อนชั่ว เมื่อเสพ คบ คลุกคลีอยู่กับพวกชั่ว และถือเอาทิฏฐานุคติของบุคคลเหล่านั้นอยู่ แล้วจักกระทำอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์ได้ นั้นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่กระทำอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์แล้ว จักกระทำเสกธรรมให้บริบูรณ์ได้ นั้นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ เมื่อไม่กระทำเสกธรรมให้บริบูรณ์แล้ว จักกระทำศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์ได้ นั้นไม่เป็นฐานะที่จักมีได้ เมื่อไม่กระทำศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์แล้ว จักละกามราคะหรือรูปราคะ หรืออรูปราคะได้ นั้นไม่เป็นฐานะที่จักมีได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุนั้นหนอ เป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เมื่อเสพ คบ คลุกคลีอยู่กับพวกมิตรดี และถือเอาทิฏฐานุคติของบุคคลเหล่านั้นอยู่ แล้วจักกระทำอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์ได้ นั้นเป็นฐานะที่มีได้ เมื่อกระทำอภิสมาจาริกธรรมให้บริบูรณ์แล้ว จักกระทำเสขธรรมให้บริบูรณ์ได้ นั้นเป็นฐานะที่มีได้ เมื่อกระทำเสขธรรมให้บริบูรณ์แล้ว จักกระทำศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์ได้ นั้นเป็นฐานะที่มีได้ เมื่อกระทำศีลทั้งหลายให้บริบูรณ์แล้ว จักละกามราคะหรือรูปราคะ หรืออรูปราคะได้ นั้นเป็นฐานะที่มีได้แล ละราคะโทสะโมหะได้เพราะไม่หลงในสัญโยชนียธรรม ภิกขุทั้งหลายธรรมสองประการเหล่านี้มีอยู่สองประการอย่างไรเล่า สองประการคือ การตามเห็นความเป็นของน่ายินดีในสัญโยชนียธรรมทั้งหลาย และการตามเห็นความเป็นของน่าเบื่อหน่ายในสัญโยชนียธรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายผู้ตามเห็นความเป็นของน่ายินดีในสัญโยชนียธรรมทั้งหลายอยู่ ย่อมไม่ละได้ซึ่งราคะซึ่งโทสะซึ่งโมหะ เพราะละไม่ได้ซึ่งราคะซึ่งโทสะซึ่งโมหะ จึงไม่หลุดพ้นจากชาติชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย เรากล่าวว่าย่อมไม่หลุดพ้นจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายผู้ตามเห็นความเป็นของน่าเบื่อหน่ายในสัญโยชนียธรรมทั้งหลายอยู่ ย่อมละได้ซึ่งราคะซึ่งโทสะซึ่งโมหะ เพราะละได้ซึ่งราคะซึ่งโทสะซึ่งโมหะ จึงหลุดพ้นจากชาติชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย เรากล่าวว่าย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลธรรมสองประการนั้น ภาวะแห่งความสิ้นตัวตนและสิ้นโลก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เป็นคนชราเป็นคนแก่คนเฒ่ามานานผ่านวัยมาตามลำดับ ขอพระผู้มีพระภาคจงแสดงธรรมโดยย่อ ขอพระสุคตจงแสดงธรรมโดยย่อ ในลักษณะที่ข้าพระองค์จะพึงรู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้า ในลักษณะที่ข้าพระองค์จะพึงเป็นทายาทแห่งภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดพระเจ้าข้า มาลุงกยบุตรท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน รูปที่พึงรู้แจ้งด้วยจักขุเหล่าใดเธอไม่เห็นแล้วทั้งไม่เคยเห็นแล้ว ย่อมไม่เห็นในบัดนี้ด้วยความกำหนัดว่าเราเห็นมิได้มีแก่เธอด้วย เธอมีความพอใจมีความกำหนัดหรือมีความรักในรูปเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระเจ้าข้า เสียงที่พึงรู้แจ้งด้วยหูเหล่าใดเธอไม่ได้ฟังแล้วทั้งไม่เคยได้ฟังแล้ว ย่อมไม่ได้ฟังในบัดนี้ด้วย ความกำหนัดว่าเราได้ฟังมิได้มีแก่เธอด้วย เธอมีความพอใจมีความกำหนัดหรือมีความรักในเสียงเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระเจ้าข้า กลิ่นที่พึงรู้แจ้งด้วยจมูกเหล่าใดเธอไม่ได้ดมแล้ว ทั้งไม่เคยได้ดมแล้ว ย่อมไม่ได้ดมในบัดนี้ด้วย ความกำหนัดว่าเราได้ดมมิได้มีแก่เธอด้วย เธอมีความพอใจมีความกำหนัดหรือมีความรักในกลิ่นเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระเจ้าข้า รสที่พึงรู้แจ้งด้วยลิ้นเหล่าใดเธอไม่ได้ลิ้มแล้ว ทั้งไม่เคยได้ลิ้มแล้ว ย่อมไม่ได้ลิ้มในบัดนี้ด้วย ความกำหนัดว่าเราได้ลิ้มมิได้มีแก่เธอด้วย เธอมีความพอใจมีความกำหนัดหรือมีความรักในรสเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระเจ้าข้า โผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งด้วยกายเหล่าใด เธอไม่ได้ถูกต้องแล้วทั้งไม่ได้เคยถูกต้องแล้ว ย่อมไม่ได้ถูกต้องในบัดนี้ด้วย ความกำหนัดว่าเราถูกต้องมิได้มีแก่เธอด้วย เธอมีความพอใจมีความกำหนัดหรือมีความรักในโผฏฐัพพะเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระเจ้าข้า ธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งด้วยใจเหล่าใดเธอไม่ได้รู้แล้วทั้งไม่เคยรู้แล้ว ย่อมไม่รู้ในบัดนี้ด้วย ความกำหนัดว่าเรารู้มิได้มีแก่เธอด้วย เธอมีความพอใจมีความกำหนัดหรือมีความรักในธรรมารมณ์เหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระเจ้าข้า มาลุงกยบุตร ในบรรดาสิ่งที่ท่านพึงเห็นพึงฟังพึงรู้สึกพึงรู้แจ้งเหล่านั้น ในสิ่งที่ท่านเห็นแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่าเห็น ในสิ่งที่ท่านฟังแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่าได้ยิน ในสิ่งที่ท่านรู้สึกแล้วจักเป็นแต่เพียงสักว่ารู้สึก ในสิ่งที่ท่านรู้แจ้งแล้วก็จักเป็นแต่เพียงสักว่ารู้แจ้ง มาลุงกยบุตรเมื่อใดแลในบรรดาธรรมเหล่านั้น เมื่อสิ่งที่เห็นแล้วสักว่าเห็น สิ่งที่ฟังแล้วสักว่าได้ยิน สิ่งที่รู้สึกแล้วสักว่ารู้สึก สิ่งที่รู้แจ้งแล้วสักว่ารู้แจ้งดังนี้แล้ว มาลุงกยบุตร เมื่อนั้นตัวท่านย่อมไม่มีเพราะเหตุนั้น มาลุงกยบุตรเมื่อใดตัวท่านไม่มีเพราะเหตุนั้น เมื่อนั้นตัวท่านก็ไม่มีในที่นั้นๆมาลุงกยบุตรเมื่อใดตัวท่านไม่มีในที่นั้นๆเมื่อนั้นตัวท่านก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างโลกทั้งสอง นั่นแหละคือที่สุดแห่งความทุกข์ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์รู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตอันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อนี้ได้โดยพิสดารดังต่อไปนี้ สติหลงไปแล้วเพราะเห็นรูป บุคคลเมื่อใส่ใจถึงรูปเป็นนิมิตที่รักก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งมีความติดใจในอารมณ์นั้นตั้งอยู่ มีเวทนาอันมีรูปเป็นแดนเกิดเป็นอเนกทวีขึ้น และมีจิตอันอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบ เมื่อสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าห่างไกลนิพพาน สติหลงไปแล้วเพราะได้ฟังเสียง บุคคลเมื่อใส่ใจถึงเสียงเป็นนิมิตที่รัก ก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งมีความติดใจในอารมณ์นั้นตั้งอยู่ มีเวทนาอันมีเสียงเป็นแดนเกิดเป็นอเนกทวีขึ้น และมีจิตอันอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบ เมื่อสั่งสมทุกข์อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าห่างไกลนิพพาน สติหลงไปแล้วเพราะได้ดมกลิ่น บุคคลเมื่อใส่ใจถึงกลิ่นเป็นนิมิตที่รัก ก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งมีความติดใจอารมณ์นั้นตั้งอยู่ มีเวทนาอันมีกลิ่นเป็นแดนเกิดเป็นอเนกทวีขึ้น และมีจิตอันอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบ เมื่อสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าห่างไกลนิพพาน สติหลงไปแล้วเพราะลิ้มรส บุคคลเมื่อใส่ใจถึงรสเป็นนิมิตที่รัก ก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งมีความติดใจในอารมณ์นั้นตั้งอยู่ มีเวทนาอันมีรสเป็นแดนเกิดเป็นอเนกทวีขึ้น และมีจิตอันอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบ เมื่อสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าห่างไกลนิพพาน สติหลงไปแล้วเพราะถูกต้องโผฏฐัพพะ บุคคลเมื่อใส่ใจถึงโผฏฐัพพะเป็นนิมิตที่รัก ก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งมีความติดใจในอารมณ์นั้นตั้งอยู่ มีเวทนาอันมีโผฏฐัพพะเป็นแดนเกิดเป็นอเนกทวีขึ้น และมีจิตอันอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบ เมื่อสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าห่างไกลนิพพาน สติหลงไปแล้วเพราะรู้ธรรมารมณ์ บุคคลเมื่อใส่ใจถึงธรรมารมณ์เป็นนิมิตที่รัก ก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งมีความติดใจในอารมณ์นั้นตั้งอยู่ มีเวทนาอันมีธรรมารมณ์เป็นแดนเกิดเป็นอเนกทวีขึ้น และมีจิตอันอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบ เมื่อสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าห่างไกลนิพพาน บุคคลนั้นเห็นรูปแล้วมีสติไม่กำหนัดในรูปทั้งหลาย มีจิตคลายกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งไม่มีความติดใจอารมณ์นั้นตั้งอยู่ บุคคลนั้นเมื่อเห็นรูปและเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์สิ้นไปและไม่สั่งสมทุกข์ฉันใด บุคคลนั้นเป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้น เมื่อไม่สั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าใกล้นิพพาน บุคคลนั้นได้ฟังเสียงแล้วมีสติไม่กำหนัดในเสียงทั้งหลาย มีจิตคลายกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งไม่มีความติดใจอารมณ์นั้นตั้งอยู่ บุคคลนั้นเมื่อได้ฟังเสียงและเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์สิ้นไปและไม่สั่งสมทุกข์ฉันใด บุคคลนั้นเป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้น เมื่อไม่สั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าใกล้นิพพาน บุคคลนั้นเมื่อดมกลิ่นแล้วมีสติไม่กำหนัดในกลิ่นทั้งหลาย มีจิตคลายกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งไม่มีความติดใจอารมณ์นั้นตั้งอยู่ บุคคลนั้นเมื่อดมกลิ่นและเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์สิ้นไปและไม่สั่งสมทุกข์ฉันใด บุคคลนั้นเป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้น เมื่อไม่สั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าใกล้นิพพาน บุคคลนั้นลิ้มรสแล้วมีสติไม่กำหนัดในรสทั้งหลาย มีจิตคลายกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งไม่มีความติดใจอารมณ์นั้นตั้งอยู่ บุคคลนั้นเมื่อลิ้มรสและเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์สิ้นไปและไม่สั่งสมทุกข์ฉันใด บุคคลนั้นเป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้น เมื่อไม่สั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าใกล้นิพพาน บุคคลนั้นถูกต้องผัสสะแล้วมีจิตไม่กำหนัดในผัสสะทั้งหลาย มีจิตคลายกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งไม่มีความติดใจอารมณ์นั้นตั้งอยู่ บุคคลนั้นเมื่อถูกต้องผัสสะและเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์สิ้นไปและไม่สั่งสมทุกข์ฉันใด บุคคลนั้นเป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้น เมื่อไม่สั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าใกล้นิพพาน บุคคลนั้นรู้ธรรมารมณ์แล้วมีสติไม่กำหนัดในธรรมารมณ์ทั้งหลาย มีจิตคลายกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งไม่มีความติดใจอารมณ์นั้นตั้งอยู่ บุคคลนั้นเมื่อรู้ธรรมารมณ์และเสวยเวทนาอยู่ ทุกข์สิ้นไปและไม่สั่งสมทุกข์ฉันใด บุคคลนั้นเป็นผู้มีสติเที่ยวไปฉันนั้น เมื่อไม่สั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้บัณฑิตกล่าวว่าใกล้นิพพาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์รู้ทั่วถึงเนื้อความแห่งภาษิตอันพระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อนี้ได้โดยพิสดารอย่างนี้พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับรองความข้อนั้นว่าเป็นการถูกต้อง ท่านมาลุงกายบุตรหลีกออกสู่ที่สงัดกระทำความเพียร ได้เป็นอรหันต์องค์หนึ่งในศาสนานี้ สิ้นกิเลสก็แล้วกันไม่ต้องรู้ว่าสิ้นไปเท่าไหร่ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนรอยนิ้วมือหรือรอยนิ้วหัวแม่มือย่อมปรากฏอยู่ที่ด้ามเครื่องมือของพวกช่างไม้หรือลูกมือของพวกช่างไม้ แต่เขาก็ไม่มีความรู้ว่าด้ามเครื่องมือของเราวันนี้สึกไปเท่านี้ วานนี้สึกไปเท่านี้ วันอื่นๆสึกไปเท่านี้เท่านี้ คงรู้แต่ว่ามันสึกไปสึกไปเท่านั้นนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุตามประกอบภาวนาอยู่ก็ไม่รู้อย่างนี้ว่า วันนี้อาสวะของเราสิ้นไปเท่านี้ วานนี้สิ้นไปเท่านี้ วันอื่นๆสิ้นไปเท่านี้เท่านี้ รู้แต่เพียงว่าสิ้นไปในเมื่อมันสิ้นไปสิ้นไปเท่านั้นฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อสังโยชน์เหมือนเครื่องหวายสิ้นอายุ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเรือเดินสมุทรที่มีเครื่องผูกทำด้วยหวาย อยู่ในน้ำตลอดหกเดือนแล้ว เขายกขึ้นบกในฤดูหนาว เครื่องผูกเหล่านั้นผึ่งอยู่กับลมและแดด ชุ่มแฉะอยู่ด้วยหมอกอันชื้นย่อมยุบตัว เปื่อยพังไปโดยไม่ยากเลยนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุตามประกอบการเจริญภาวนาอยู่ สังโยชน์ทั้งหลายย่อมระงับลงระงับลงกระทั่งสูญสิ้นไปฉันนั้นเหมือนกัน ฟองไข่ออกเป็นตัวมิใช่โดยเจตนาของแม่ไก่ ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุตามประกอบการเจริญภาวนาอยู่ โดยแน่นอนเธอไม่ต้องปรารถนาว่า โอหนอจิตของเราพึงหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่มีอุปทานเถิดดังนี้ จิตของเธอนั้นก็ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่มีอุปทานได้เป็นแน่ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า เธอมีการเจริญสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนฟองไข่แปดฟองสิบฟองหรือสิบสองฟองอันแม่ไก่กกดีแล้วพลิกให้ทั่วดีแล้วคือฟักดีแล้ว โดยแน่นอนแม่ไก่ไม่ต้องปรารถนาว่า โอหนอลูกไก่ของเราจงทำลายกระเปาะฟองด้วยปลายเล็บเท้าหรือจะงอยปาก ออกมาโดยสวัสดีเถิดดังนี้ ลูกไก่เหล่านั้นก็สามารถทำลายกระเปาะด้วยปลายเล็บเท้าหรือจะงอยปาก ออกมาโดยสวัสดีได้โดยแท้ฉันใดก็ฉันนั้น